กินหมด โหทุกคนโคตรยำเลยวันนี้โคตรยำดูดิ ดูสิ ดูสิ นี่ ดูความปูดิฉ่ำมาก ขอกินอันที่ชอบก่อนนะเปิดประเดิมเลยวันนี้
ทำไมกล้องนี้ผู้ชายติดหัววะ
ใครเป็นคนสั่งอาหาร หมดไหม
หมด
กินหมด
ตังกลัวหมด
ยำแซลมอน
มาแล้วพี่ขึ้นมาแล้ว คนเหมือน ไปนู้นเลย ไปมาม่า
ยำมาม่า
ยังนะ
ดีดใส่ตาปะ ไหนแล้ว ข้าวผัด
ไก่ไปไหนนี่
ข้าวผัดปะ ผัดไว้ให้เด็ก
ไปให้เจ๊จับเลย
มีปูไข่ดอง
จับอะไร
นี่ไงกินไข่ เขาติดเพลงกันเจ๊ ปูไข่ดองค่ะ สดเลย
เอาน้ำอะไร เอาน้ำอะไรกัน
ของเราโค้ กันไว้ด้วยนะ คือเลิศ
สดพอดีอ่ะ
ปูสดอ่ะ ฉ่ำอ่ะ ยำโคตรปู กันเชียงปูไข่มันใช่ไหมแล้วก็เนื้อ โอเคยังไงคะ ไม่น่าจะอยู่คลิปเดียวแล้วแหละสามหอยป่ะ
นี่นะ
อันนี้อร่อยอ่ะ ทำยำหอยนางรม คำหนึ่ง
ถ้ามีทำบ้าน ไปหมูเด้งเนี่ยเดี๋ยวรอเด็กๆก็จะพาเด็กๆเข้าหมูเด้ง
โอ้
ไม่รู้ว่ามันเป็นหมูเด้งไหมแต่ก็ หลอกกันไปก่อนว่าเป็นหมูเด้ง
หมุน
ไปร้านนั้น
อีก3 คนนั่นนี่
สามคนนั่น
โอ้โห
นี่คนเดียวก็หมด
ว้าว
เยอะ
อันนี้ชื่อเมนูอะไร
โอ้โห เมนูอะไรคะ โอ้
เอา
อะไรแล้วน้องจำไม่ได้
ไปแล้วจะไปนอนรอที่รถ
ไปไหน
ไปนอนรถ
มากี่คน กี่คน
ครับ มากี่คนนะ
สี่
คน
สี่คน เอ๊
หมดตังค์เนี่ย
หมดตังค์
เมื่อกี้บอกหมดอะไรนะหมดตังค์ตัวนี้แหละ
เอาใหม่หมดไหม
หมด โหคนโคตรยำเลยวันนี้โคตรยำดูดิ ดูสิ ดูสิ นี่ ดูความปูดิฉ่ำมาก ขอกินอันที่ชอบก่อนนะเปิดประเดิมเลยวันนี้ กระเดาอันที่ชอบนี่ มาสด
ยังเหลือเยอะ เอาไปบ้านฝั่งนู้น นี่อะไรผัดผงกะหรี่ปู ไปนู่นเลยครับไปนู่น นี่กะหรี่มาก ไม่ งงมาก
แต่มา
ทำไมกล้องนี้ผู้ชายเป็นแขนวะ แขนเล็กด้วย
ฮะ
ตั้งไว้ตั้งไว้
ไม่ตั้ง มา
ไม่ดูมากเลย ดูกล้องทำไมเหงื่อแตกก่อน
เดี๋ยวเซลตะกล้อง เผ็ดกว่า
มาร้านเราลูกค้าหัวค่ำมีแต่ฝรั่งล้วนๆ แต่อาหารฝรั่งไม่ขาย
ดูสิ
เพราะว่าบุรีรัมย์อะ โรงแรมฟรี2,500 มันทะล้นมาทุกปีอยู่แล้ว รถมาสุรินทร์อะมาพักที่สุรินทร์อะ ไม่มีตะเกียบหรอก
มันไม่เกิดแตกพลาดเลยตรงเนี้ย
คนนะ
มากี่คนสี่ ดูหน้าตอนนี้สิ้นหวังมาเลย4
สี่คน
คน
ใครสั่งอาหาร กินหมดไหมหมดไหม กินหมด
ไม่ตังค์อะในกระเป๋าว่าหมด
นอนรอรถนะ รักไหม
สู้ๆนะ
อ่ะลงกับป้าเลย
เอาจริงอะ
บอกจากเพจไปเม้น ตำนานสุรินทร์ไปเม้นผู้ประสบภัย
อืม